โอมแว้นแฮ่นไปทั่วทริปนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักที่พักบนเกาะล้านนะครับ คืนละ เก้าร้อย บาท
อืม
พักได้สองคนนะครับทุกคน
จ้ะ
ราคานี่คือรวมทุกอย่างแล้ว
อืม
ฟรีอะไรบ้าง หนึ่ง ห้องเป็นห้องแอร์นะครับ
อืม
สอง ฟรีอาหารเช้า สาม ฟรีมอเตอร์ไซค์น้ำมันเต็มถัง
อืม
สี่ ฟรีรถรับส่งท่าเรือหน้าบ้านนะครับ
อืม
รวมถึงฟรีที่ห้า อันนี้ไฮไลท์เลย ฟรีสวนน้
สระน้ำหรือเปล่า
ำไม่ใช่ครับ สวนน้ำ อ่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดวันนี้นะฮะ
อืม
คือราคาคืนละ เก้าร้อย บาท นอนได้สองคนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันดีกว่าครับ
ไปจ้า
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ชุดพร้อมยัง
ชุดพร้อมจ้า
ไปครับ ไปดูพร้อมกันเลยจ้า แป๊บเดียวครับ รถมาแล้ว รถกอล์ฟน่ารักมากนะ
ใช่ไหม
สีเขียวสดใสนะครับ เยี่ยมสะอาด เยี่ยมสะอาด เดี๋ยวเราไปดูห้องกันว่าห้องเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้คือแดดเปรี้ยงปร้างมาก
กำลังวุ่นวายเลย
ร้อนไหม
มาก
ไม่
ไม่แล้วเนี่ย
ไม่แล้วเนี่ย จับดีๆนะ
so hot มากค่ะ มาค่ะ
เป็นไงบ้างครับมีเซอร์ไพรส์
ที่ห้องของเราใช่ใช่วันนี้มีเซอร์ไพรส์คือห้องที่เราจองมันจะเป็นห้องแบบธรรมดาแต่ว่าเขาไม่รู้ทำไมเขาอัปเกรดให้เรา
เออนะ
เป็นห้องที่มีสระเล็กๆส่วนตัวในห้องทุกคน
อ่า ได้อัปเกรดฟรีทุกคน
ใช่
เรามาวันธรรมดานะครับ เขาบอกว่าห้องมันว่างเยอะ
ใช่ อืม
ก็เลยอัปเกรดให้ฟรีๆไปเลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูห้องเรากันดีกว่า ห้องเบอร์ห้าสิบหกนะจ๊ะ
แล้วจ้า
เข้าไปเลยครับ
ดีดีโอ้แอร์เย็น้ฉ่ำ
โอ วินี่โต๊ะแว่น
อ่าเฮ้ยเขารู้หมดนอนที่ไหน
<laughs> อันนี้มีไดร์เป่าผมด้วย
ใช่มีไดร์เป่าผม
มีกาน้ำร้อน
ใช
มี่แก้ว
กาแฟเนาะ
กระจกใสด้วยนะ
ดื่ม
ว้าว นี่มีอะไรอ่ะอุ้ยนี่ทีวีครับ
ทีวีตู้เย็น
ตู้เย็นน้อย
นี่แช่น้ำเย็นเอาไว้ให้แล้วนะจ๊ะ
นี่ เหรอ ดูที่นอนสิจ๊ะ หุย
เออมีแต่งแบบกรุบกริบน่ารักปุ๊กปิ๊ก
น่ารักนะ นี่แอร์อยู่บนหัวเลยนะฮะเย็นฉ่ำแน่นอน
นี่ ชุดเซ็ตใช้ในห้องน้ำผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้า
ว้า
มีครบนะดูแลดีจัง
ว ไฮไลท์ข้างนอกนี้นะจ๊ะ
แท้แด
ห้องที่อัปเกรดให้เราวันนี้คือเขาบอกว่ามีอ่างจากุชี่ให้ด้วย
ง
นี่นะครับ
เป็นหนังจากุชชี่น้อยๆทุกคน
นี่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 ทุกคน นี่ เขาบอกว่ามันจะเปิดน้ำเปิดฟอง เปิดไฟอัตโนมัตินะตอน
อ๋อ
หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับทุกคน
อือหือ
นี่ วิธีอัปเกรดฟรีอ่ะ นี่เราก็มาแช่อ่างจากุชี่ได้สิ
ใช่สิจ๊ะ
ทุกคนนี่ฮะที่บอกว่าไฮไลท์ที่นี่นะครับ
วิวสระน้ำจ้าของเรา
มีสระว่ายน้ำตรงนี้เลยอ่ะ
อือหือ
โอ้โหดูฮะ ห้องเราเป็นแบบสไลเดอร์นะ
ใช่
สามารถส่องสาวและสไลเดอร์ได้เลยนะ
เฮ้ย
นี่นะฮะสระค่อนข้างใหญ่นะครับทุกคน ได้ยาวยี่สิบห้าเมตรได้ป่ะ ถือว่าโอเค
เห็นว่าสระลึกด้วยนะทุกคนเขาเขียนว่าระวังน้ำลึก
เออ มา ต่อไปดูห้องน้ำกันดีกว่าครับ นี่ อันนี้เราเรียวไม่ตัดต่อเลยนะ ไปเดี๋ยวห้องน้ำกันดีกว่า
ใช่
ห้องน้ำเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ โอ้โห
อ่า
สะอาดสะอ้าน
ก็ขนาดพอใช้ได้นะ
นี่อ่างล้างหน้านะครั่บ
ใช
อืมเป็นอ่างแก้วกระจกนะครับ
แล้วก็นี่
อุ้ยฝักบัวสวย
ใช่แล้วมีแบบ
เป็นสองระบบ
head shower ด้วย
นะ
สบู่ยาสระผม
โอ้พร้อม ปรับน้ำอุ่นพร้อม
ห้องน้ำก็ ถือว่าขนาดโอเคนะ
เออไม่เล็กไม่ใหญ่
อืม ใช่แล้ว
ห้องน้ำดูแบบสะอาดสะอาดละใหม่เนาะโอ้ยโดยรวมถือว่าดีอ่ะ
ใช่แล้วอืม ใช่แล้วจ้า
เออ แต่ว่าห้องเก้าร้อยจะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลยเราเองก็ไม่เคยมาเนี่ยมาครั้งแรกนะครับ
ใช่ถูกต้อง
แล้วเขาก็อัปเกรดให้เราเฉยเลยอ่ะ
แต่ก็ ยังไงก็ขอบคุณที่พักมาก
ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเอาแปะรูปห้องเก้าร้อยให้ละกันแต่ดูจากรูปคือมันเป็นห้องธรรมดาไม่มีอ่างนั่นแหละ
ๆใช่แล้ว ใช่
ห้องจะคล้ายๆกันเนี่ยแหละครับ
ใช่ใช่น่าจะคล้ายๆกัน
อ่า ไปเดี๋ยวเราไปไหนต่อ
พักก่อนแป๊บหนึ่งขอตากแอร์เย็นๆแล้วเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดู
เออเดี๋ยวเก็บ โอ้โห อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
ใช่กระโดดเลยเนี่ยกระโดดจากตรงนี้เลย
<laughs>
<laughs>
โอ้ จุกนะ มาครับ yes ครับ ดูห้องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามารับรถกันดีกว่าครับทุกคนครับ วันนี้เราได้รถเป็นรถยี่ห้อ Honda ซี ซี เค
ไม่ใช่ค่ะ
นะครับ
Honda Click ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ จริงๆได้คลิกก็ดีมากนะครับ
<laughs>
เพราะว่า
อ่า
ออกตัวแรง
อืม
เวลาขี่ขึ้นลงขึ้นเนินสบายนะครับ
ใช่เหลือๆบนรอบเกาะเนาะคันนี้
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าก่อนรับรถเราต้องเช็ครถก่อนนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเกิดรถเสียหายหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย
อืม
เราต้องรับผิดชอบนะจ๊ะ
อืม
อ่า แล้วก็รวมถึงเวลาเราไปจอดที่ไหนบนเกาะนี้นะครับก็
อือหือ
ไม่ต้องล็อกคอ จอดแล้วก็ดึงกุญแจมาได้เลยนะครับ
อ๋อ อืมปลอดภัยใช่ไหม
อ่า ถ้าบอกว่าถ้ารถหายเนี่ยให้แจ้งได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะตามรถให้ฟรี
อืม โอ
แต่ถ้าเกิ้ดกุญแจหายนะครับ
อืม
ดอกละสามร้อยกว่าบาท
โอ้เพราะฉะนั้นรักษากุญแจยิ่งชีพ
อ่า ใช่ เดี๋ยวเราไป
<laughs> ไปไหนกัน
ส่องไปส่องบิกินี่ดีกว่า อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
ไปเล่นน้ำดีกว่าครับ
นั่นไง สาวๆเริ่มคิดแล้วไอ้ห้องไอ้ช่องนี้มันโรคจิตว่ะอย่างเงี้ย
เออเนาะโรคจิตเลยว่ะ ไปครับ เดี๋ยวเราไป เที่ยวชายหาด
<laughs> ไปจ้า
ไปหาดอะไรดี
ไปหาตายายดีกว่า
เนาะ
อืมสาวๆแบบ
เยอะ
เยอะดี
ไปครับ
<laughs> ตามใจพ่อบ้าน
อุ้ย น้ำมันเกือบเต็มถังกันนะ
อ่าบ๊ายบายจ้า
ไม่ไปเหรอ
ใช่
ไปนะ
อ่าไปดิลองดิ <laughs> มันไปจริงว่ะ
ได้เวลามาทานอาหารเช้าแล้วครับทุกคน อาหารเช้าเราตั้งแต่กี่โมงกันตัว
แปดโมงถึงสิบโมง
อาหารเช้านะ
ใช่
โอ้โห มีคูปองให้ด้วยใช่ไหม
เสร็จแล้วครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า อาหารเช้าที่นี่ที่เขาเขียนว่า American Breakfast เนาะ หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ
เสร็จแล้วครับ
สดชื่นไหมเธอนะ
สดชื่นมากทุกคน
<laughs> สดชื่นมากทุกคน อาหารเช้ามาแล้วครับทุกคนครับนี่โหมีนี่ด้วย แยมโรกับกล้วยเนาะ
เสร็จแล้ว
หน้าตาดีนะ
อืม
มีร่มไปด้วยนะ
ใช่
ไหนลองชิมสิ นี่เต้นก่อนด้วย <laughs> ลองชิมดูนะครับ
อืม
นี่เอาไส้กรอกก่อนเลยเหรอ
ใช่
อืม
อืม ร้อนๆนะทุกคน
ทำใหม่ๆเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ไอ้อันนั้นคืออะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ ไอ้สามเหลี่ยมมันคือขนมปังอะไรไส้อะไรอ่ะ
อ่า แซนด์วิชแฮม
แฮมป่ะ เอามาดูดิเอาดูดิโอ้ แกะร่มก่อนแกะร่มก่อนโอ้ เขาทำให้ใหม่เนาะ
ใช่
พอยื่นคูปองปุ๊บก็ นั่งไว้ที่โต๊ะนะครับแล้วค่อยมาเสิร์ฟที่โต๊ะนะครับ
ใช่แหละ อืม
อ้าวแล้ว <laughs>
เออใช้มือมันไม่มีมารยาทนะ
อ๋อ
<laughs> อืม
รสชาติดีไหม
อืมขนมปังนุ่ม
ทั่วไป อ่า
อ่าใช้ได้อยู่
แต่มันเกินคาดนะ
อืม
มีอันนี้ด้วยนะครับนี่เนี่ยไอ้พวกแยมโรกล้วยนะครับ
แล้ว
อันนี้คือมีมาให้ด้วยนะจ๊ะ
ยังมีขนมหวานให้
อ่ะ
มีกาแฟก็ชงไปเองเลยได้ไม่อั้น
ลองชิมให้ดูหน่อย
เนี่ยนะ
เออลองชิมแยมโรให้ดูหน่อย
กินกล้วยได้ไหม
แล้วแต่เฮ้ยนี่กล้วยวิปครีมใช่ไหมนี่
เนี่ยใช่แล้วอันเนี้ย
โอ
มันอุ่งๆมากทุกคน
้ อืม โอ้
อร่อย
อร่อยนะ อีกทีนึงอาหารเช้าตั้งแต่
แปดโมงถึงสิบโมง
นะครับ ตามนี้ ไอ้บ้านฟินละ
ฉลามโอมนะคะ โอ้โห ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ ไปค่ะ ไปค่ะ ยู <laughs> เด็กชายโอมเล่นน้ำนะคะ <laughs>
เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องที่พักที่เรามาวันนี้นะครับ ที่พักที่เรามาในชื่อว่าเอี่ยมสะอาดรีสอร์ทเกาะล้านเนาะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นเพจไว้ให้นะครับ แล้วก็ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ เพจของจริงต้องเป็นเพจนี้นะครับ เวลาโอนจองเนี่ยต้องนามสกุลเอี่ยมสะอาดเนาะอันนี้คือของแท้
ใช่ ใช่
นะครับ กันไว้เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับทุกคน
ใช่แล้ว
ห้องพักที่เรามาเนี่ยก็คือ คืนละเก้าร้อย
ใช่แล้วครับ
นะครับ ก็คือวันธรรมดาวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์นะครับ
ใช่แล้ว
เก้าร้อย บาท ถ้ามาวันเสาร์นี่
ใช่
หนึ่งพันสองร้อย บาท
ใช่
ถ้ามาวันหยุดยาว หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ใช่แล้ว
ที่นี่ก็มีห้องพักหลายแบบนะครับ
ใช่
เนาะ แต่ที่เรามาเนี่ยคือเป็นห้องพักราคาเริ่มต้นเลย
ใช่แล้วครับผม
นะจ๊ะ ไปถามมาแล้วครับ ห้องธรรมดาก็คือราคา เก้าร้อย เนี่ยก็คล้ายๆที่เรานอนคืนนี่แหละครับ
พักอยู่
อืมคล้ายๆกันนะครับ
อืม
แต่ว่ามันจะไม่มีอ่างจากุชี่นี้
อืม
แล้วก็จะไม่เห็นวิวสระน้ำแบบนี้นะครับอันนี้ต้องขอบคุณที่เขาอัปเกรดให้เราเนาะ
ใช่แล้ว ใช่
ถือว่าใจดีมากๆนะครับ
ใช่
ต่อไปเรื่องสระว่ายน้ำนะครับ ก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มเนาะ
ถึงสองทุ่ม ใช
รวม่ ถึงสไลเดอร์เนี่ยนะฮะ
ใช่
แจ่มมาก
อืมใช่สนุกอยู่นะ <laughs>
มีสไลเดอร์ด้วย ถือว่าราคานี้สุดๆเลยนะครับ
ใช่
ไม่พอนะทุกคนที่นี่ของที่อยู่ในห้องนะ จะเป็นขนมขบเคี้ยว เป็นน้ำอัดลมนะครับ
อืม ใช่
กาแฟกาแฟเนี่ยกินได้เลยนะครับไม่ไม่ชาร์จเงินเพิ่มนะครับสุดยอดมากเออ
ใช่ ใช่ ทานฟรีหมดทุกอย่างใช่
ห้องพักก็มียาสระผมมีแชมพูไว้ให้
อืม
ผ้าขนหนูพร้อม ที่สำคัญเลยคือ
ใช่
มีแปรงสีฟันให้ด้วยทุกคน
มีเซตแบบนี้ให้ด้วย
โอ้โหราคานี้
งงมาก เออ
คืนละเก้าร้อยบาทนะฮะ
ใช่ใช่
นอนได้สองคนนะ
ราคาดีมากต้องมา
ถือว่าสุดยอด
ใช่
อาหารเช้าก็อร่อยตรงปก American Breakfast นะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อิ่ม
อิ่ม
มีอะไรอีก
โอ้ ไม่รู้ <laughs> อ๋อ
เออ ถือว่าคุ้มค่า
ที่สำคัญรู้ไหม วิวจากระเบียงห้องเราอ่ะจริงๆมันเห็นทะเลด้วยนะ
เออ เป็นทะเลแล้วนะคนนะ
เออ เล็กๆอ่ะมันก็โอเคอยู่นะ
เออ
กับราคาเท่านี้
ถือว่า เกินค่า
ใช่
นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ติดต่ออะไรทุกอย่างไว้ให้ เราจองห้องก็คือจองผ่านเพจเขาเลยโดยตรงเลยนะครับ
ใช่แล้ว
เพจเขามีคนตามเยอะนะ เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ตามนี้เลยนะครับ
ใช่ใช่
วันนี้ไปแล้วฝากติดตามโอมแว้นแฮ่นไปทั่วด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า คลิปหน้าเราไปที่ไหนกันต่อ รอดูได้เลยครับ บ๊ายบาย
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ